สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ Raatผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตชมบอนสีสวยๆของเรานะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าบอนสีสวยได้ด้วยมือเรานะคะเพื่อนๆนี่นะคะ บอนสีตัวนี้ก็คือหนุมานออกศึกนะคะ เป็นชื่อเรียกของพันธุ์นี้นะคะหนุมานออกศึกสีสวยงามนะคะ สีชัดแจ่มมากนะคะ มาอยู่กับเราได้ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะคะ เขาก็ผลิใบ แตกใบใหม่ ใบเก่าก็จะหลุดร่วงแบบนี้เหี่ยวออกไปนะคะนี่อันนี้คือใบเก่านะคะ วันนี้ก็จะแชร์เทคนิคง่ายๆบอนสีสวยด้วยมือเรานะคะ ของผักหลังห้องที่ทำกันอยู่เนาะง่ายๆด้วยเรามีแค่เพียงแค่นี้นะคะ อันนี้จะเป็น เห็นไหมคะ กากกาแฟหรือเมล็ดกาแฟที่เมล็ดกาแฟสดเนาะที่เราทำกาแฟนะคะ แล้วเราก็นำมาโรย รอบๆของ กระถางบอนสีได้เลยนะคะ ซึ่ง กระถางนี้เราก็จะโรยไปเรียบร้อยแล้วเนาะแต่ว่า เราก็จะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เราก็จะโรยไปแบบนี้นะคะ บอนสีเขาก็จะเพิ่มความสวยงามออกสีให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็ความชื้นของบอนสีเราก็คุมอย่าให้เขาชื้นมากนะคะ เราก็ให้เขา ก็ชอบแสงแดดเนาะ ถ้าเราไม่ได้ออกแดดเราก็คุมอย่าให้เขา ชื้นมากนะคะ เหมือนดินนี้อันนี้รัฐก็ทดลองให้ดูนี่คือรัฐยังไม่ได้ลดนะคะ ก็ ถ้า เราไม่มีตู้อบบอนสีนะคะ เพื่อให้บอนสีสีสดใสสวยงาม เราก็ลองพัก ให้น้ำหยุดสลับให้น้ำเหมือนวันหนึ่งให้ แล้วก็อีกวันหนึ่งไม่ให้แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ อันนี้ของเราก็ไม่ได้ให้น้ำมานะคะ น่าจะ1 วันแล้วนะคะ ดินเขาก็จะแห้งแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวเราก็ร้อยเขาเหี่ยวไปหลุดไปเนาะเราก็ยังไม่เด็ดออกนะคะ ตอนนี้บอนสีของเรากระถางนี้ก็เหลืออยู่3ใบนะคะหนุมานออกศึกสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสนใจลองมาปลูกบอนสีได้นะคะ สีสันก็จะสวยงามสดชื่นสดใส ก็ลองเปลี่ยนความคิดได้ตอนแรกเราก็จะไม่เปลี่ยนเราก็จะปลูกต้นส้มแบบนี้นะคะ ต้นพริกเนาะแล้วเราก็ลองมีดูสวยงามจริงๆนะคะ ก็ ขอบคุณ เพื่อนๆชาว YouTube FC ที่แบ่งปันให้กันและกันมาลองปลูกกันเนาะเดี๋ยวพาไปดูอีกพันหนึ่งนะคะ พันหนึ่งตรงนี้จะเป็น นี่เลยนะคะพญาราชพฤกษ์นะคะ อันนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้รัฐก็จะโรยไว้เรื่อยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พญาราชพฤกษ์ อันนี้เขา3ใบได้ให้เราแล้วเนาะแล้วก็ใบเก่าเขาเหี่ยวออกไปเดี๋ยวเขาจะมีใบเล็กๆอยู่ข้างในแล้วนะคะ รัฐยังไม่ได้พาดูเนาะ แต่พอดีเห็นไหมคะพญาราชพฤกษ์สีเขาก็จะเป็นลายอีกคนละแบบกับหนุมานออกศึกนะคะ สีเขาจะออกเป็นชมพูจางๆแล้วก็ลาย แตกปลายนะคะอันนี้ นี่เป็นพญาราชพฤกษ์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะบอนสีเนาะก็หลายสายพันธุ์ตอนนี้เรามี2สายพันธุ์เพื่อนๆเรามาลองปลูกได้นะคะ ก็ยังเป็นกระแสอยู่นะคะเรามาปลูกบอนสีสวยได้ด้วยมือเราแบบง่ายๆฉบับหลังห้องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้นี้เราก็จะลองมาขยายพันธุ์แตกหน่อเนาะเราก็ ค่อยๆลองฝึกกันไปทำนะคะ หลังห้องเราก็จะมีต้นกะเพรานะคะอันนี้กะเพราอันนี้วัดฟ้าทะลายโจรเขากำลังจะออกผลนะคะ เมล็ดเดี๋ยวเขาก็จะ หล่นแล้วเขาก็จะติดพันธุ์ง่ายต้นพริกเรายังมีอยู่นะคะเนี่ยค่ะพริก รุ่นนั้นเราทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็เป็นบรรยากาศผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ ง่ายๆสบายๆตื่นเช้ามามีบรรยากาศสดชื่นนะคะ แล้วก็เราเหมือนมีรังนกใบรังหนึ่งนะคะแต่จะเป็นนกเล็กเราไม่รู้ว่าเขาฟักให้เราหรือยังนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดู เหมือนเขาไม่ฟักแล้วนะคะ เดี๋ยวปล่อยเขาไว้เนาะรังนกจะเป็นรังหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เราก็จะมีต้น มันฝรั่งซึ่งโตเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆดูแล้วเขาจะเกิดให้เราไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขามามัดไว้ซึ่งเขาก็จะมีดอกนะคะ มันฝรั่งเรารอลุ้นว่ารอบนี้เขาจะมีดอกไหมนะคะ อัปเดตบรรยากาศเขียวขจีเนาะนี่ก็จะจบคลิปด้วย หนุมานออกศึกสีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆมาลองปลูกได้นะคะก็ขอบคุณเพื่อน FC ที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เป็นแรงบันดาลใจในการปลูก พืชผักดอกไม้ผลไม้ไม้มงคลได้แบบง่ายๆฉบับหลังห้องนะคะเราปลูกริมระเบียงหลังห้องที่พื้นที่แคบๆเนาะเพื่อนๆก็สามารถหาไม้ดอกไม้มงคลมาประดับ ไว้คู่เป็นคู่บารมีเราได้นะคะเราก็จะได้สมหวังสิ่งที่เราอยากได้นะคะเราบอกว่าเราจะเอาไม้มงคลมาให้เป็นสีชมพูแห่งความสวยงามความสดใสความรักนะคะ แล้วเราก็มีความรักกำลังจะไหลมานะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ See you again next video. Bye bye. Thank you for watching my video.
Have a nice day. See you again.